สวัสดีครับ ผมนาย KHALID HADCAJAY นะครับ เป็นที่ปรึกษาการขายบริษัทสยามนิสสันปัตตานี 2000 สาขายะลาครับ วันนี้จะมาเล่าหรือว่าจะมาอธิบายนะครับ เกี่ยวกับความภาคภูมิใจของนิสสันด้วยนะครับ แล้วก็คลิปแรกก็ได้อธิบายไปเล่าเหตุการณ์คร่าวๆไปแล้วนะครับ อันนี้เป็นในส่วนของคลิปที่2นะครับ ก็ยังคงยืนยันคำเดิมนะครับว่ายังคงภูมิใจนะครับที่ได้ทำงานที่นิสสันนะครับ แล้วก็ยังทำงานแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ ยังเป็นอาชีพที่เรารักอยู่ แล้วก็ยังให้ความเชื่อมั่นนะครับต่อแบรนด์นิสสันนะครับ ซึ่งในสถานการณ์ตอนนี้นะครับ จากคลิปแรกเนี่ยเริ่มที่จะดีขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับ ทางบริษัทนิสสันมอเตอร์นะครับก็ได้เปิดตัวรถใหม่ด้วยนะครับหลายๆรุ่นนะครับ เช่นรุ่นนาวาร่า Black Edition ด้วยนะครับเป็นรุ่นที่สวยมากๆครับ บนพื้นฐานราคาออปชันอะไรไม่ได้สูงมาก แต่ว่าลูกค้าก็จะได้ในส่วนของออปชันที่เต็มของที่จัดเต็มจากนิสสันเสมอนะครับ ส่วนนั้นนะครับ แล้วก็ลวดลายนะครับ ทรงเครื่องยนต์นะครับ ยังเชื่อมั่นว่าน่าจะเป็นรถที่ดีที่สุดในคลาสเดียวกันนะครับ แล้วล่าสุดนะครับที่จะออกเป็นในส่วนของ Kicks e-Power นะครับ MY 2022 นะครับ ซึ่งส่วนตัวก็ได้เข้าไปอบรม และก็ทดลองขับมาแล้วนะครับ จะบอกว่าดีมากๆนะครับ ดีกว่าตัวเก่าเยอะในบางออปชันนะครับลูกค้าจะได้รับรู้ถึงการประหยัดของเทคโนโลยี e-Power ตัวนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอการเปิดตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนตัวก็ชอบครับ ชอบในแบรนด์ของนิสสันอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้แล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีสินค้าออกมาใหม่ๆนะครับ เราก็จะได้คุยกับลูกค้าง่ายขึ้นนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณนิสสันมอเตอร์ด้วย แล้วก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับสำหรับเงินสนับสนุนพวกเรานะครับ ที่บริษัทการขายหรือว่า Product Genius ทุกท่านเลยนะครับ ส่วนนี้เราก็จะเรียกว่าเป็นกำลังใจนะครับในการสู้กับงานต่อไปนะครับ สู้กับสถานการณ์ต่างๆนะครับขอบคุณมากครับ